Hello everyone, let me introduce myself. My name is Ajahn Kate from Edu at Home Siam Square. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์เคทเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษจากสถาบัน Edu at Home สยามสแควร์นะคะ ทุกๆวันศุกร์เราจะมีเกร็ดความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกคนกัน วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เราเริ่มถ่ายทอดความรู้ ฉะนั้นวันนี้นะคะครูจะให้ทุกคนนะคะมาดู หลักการใช้ tense 2 tense ซึ่งเป็น tense ที่เรามักจะมีปัญหาในการใช้เสมอนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษนะคะทางด้านไวยากรณ์ นั่นคือ present perfect และ past simple tense นะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าทั้ง present perfect tense และ past simple tense นะคะ เป็น tense ที่ใช้ในการเล่าเหตุการณ์หรือการกระทำนะคะที่เกิดขึ้นในอดีตทั้งสิ้น แต่ความแตกต่างของ2 tense นี้มีอะไรนะคะ เราจะมาดูทีละอันกันนะคะ เรารู้จัก present perfect กันก่อน หน้าตาของมันคือประธานนะคะ ตามด้วย has have และ verb ช่องที่ 3 นะ เราใช้ present perfect ในลักษณะเหตุการณ์หรือการกระทำแบบใดบ้างนะคะ1นะคะ เราใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และยังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน นั่นหมายความว่าเหตุการณ์หรือการกระทำนั้นนะคะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เช่นครูบอกว่า she has lived in London since 1994 นะคะ เธออาศัยอยู่ในลอนดอนตั้งแต่ปี 1994 นะคะ จากรูปประโยคนี้นะคะจะเห็นว่า มีการใช้คำว่า since นะคะ ซึ่งเป็นคำที่ใช้นำหน้าคำบอกเวลานะคะ ประโยคนี้ความหมายคือ เธอยังอาศัยอยู่ในลอนดอนเธอเริ่มอาศัยในลอนดอนนะคะตั้งแต่ปี 1994 และยังคงอาศัยอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ อันที่สองนะคะ เราใช้ present perfect กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และจบสมบูรณ์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของ ประสบการณ์นะคะคุณจะมองอันนี้คุณจะมองว่าเป็นลักษณะของ life experience นะคะหรือประสบการณ์ชีวิต ซึ่งมีเงื่อนไขว่าบุคคลผู้นั้นนะคะยังต้องมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเช่นบอกว่า my brother has been to Japan three times น้องชายของฉันนะคะไปประเทศญี่ปุ่น 3 ครั้ง นั่นหมายความว่าน้องชายของครูคนนี้นะคะยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ ลักษณะ ประโยคแบบนี้เป็นการเล่าเหตุการณ์ว่าเขาเคยไปทำอะไรมาบ้างในอดีต สุดท้ายนะคะเราใช้ present perfect กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เกิดขึ้นแล้วนะคะจบลงแล้วแต่ยังคงมีผลของการกระทำให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบัน เช่น I've lost my keys. Can you help me look for them? นะคะฉันทำกุญแจหายนะคะ ช่วยฉันหาหน่อยได้ไหม นั่นหมายความว่าณปัจจุบันนี้นะคะ I คนนี้ก็ยังคงหากุญแจไม่เจอนะ ฉะนั้นนะคะนี่เป็นเรื่องของสิ่งที่บอกว่าเป็นผลของการกระทำในอดีตนะคะที่ส่งมาถึงปัจจุบัน ฉะนั้นหลักการง่ายๆในการจำ present perfect นะคะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และยังดำเนินอยู่ในปัจจุบันนะคะ หรือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตจบลงแล้วในอดีตนะคะ แต่ยังคงส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนะคะ และเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะของประสบการณ์ชีวิตนะคะ เป็นการเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะนี่คือฝั่งของ present perfect นะคะ เรามาดูฝั่งของ past simple tense กันบ้าง past simple tense หน้าตาเป็นยังไงนะคะ หน้าตาของมันคือประธานบวก verb ช่องที่ 2 หลักการใช้ past simple tense มีอะไรบ้าง 1. นะคะ เราใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่จบลงไปแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าไม่ได้ต่อเนื่องจนมาจนถึงปัจจุบันนี้ เช่น She lived in London when she was young. เธอเคยอาศัยอยู่ในลอนดอนนะคะ เมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็ก นั่นหมายความว่าตอนนี้เธอคนนี้โตขึ้นแล้ว และเธอก็ไม่ได้อยู่ในลอนดอนอีกต่อไปแล้วนะคะ การกระทำนั้นเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่เมื่ออดีตนะคะ อันที่สองนะคะใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำนะคะของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ลักษณะจะคล้ายกับอันนี้มากอย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วนะคะ เป็นการเล่าประสบการณ์ของชีวิต แต่เงื่อนไขของ past simple tense ก็คือว่านะคะบุคคลผู้นั้นจะต้องไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเสียชีวิตหรือตายไปแล้วนั่นเองนะเช่นเขาบอกว่า my grandmother went to Japan three times. คุณยายของครูนะคะไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้ว 3 ครั้ง ถ้าครูใช้ past simple tense นั่นหมายความว่าความหมายโดยนัยของครูก็คือคุณยายของครูไม่อยู่แล้วนะคะ ท่านเสียไปแล้ว แต่เมื่อสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเคยไปเที่ยวญี่ปุ่น 3 ครั้งด้วยกันนะคะ และสุดท้ายนะคะ เราใช้ past simple tense นะคะกับเหตุการณ์หรือการกระทำที่จบสิ้นตั้งแต่อดีต และไม่มีผลใดๆนะคะ ส่งมาถึงปัจจุบัน เช่นครูบอกว่า I lost my key yesterday. It was terrible. เมื่อวานฉันทำกุญแจหาย แล้วมันก็แย่มากๆเลยนะคะที่ฉันทำมันหาย นั่นหมายความว่าวันนี้นะคะกุญแจนั้นหายไปแล้วอย่างสมบูรณ์นะหรือมีอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าวันนี้ฉันอาจจะเจอมันแล้วก็ได้นะคะ ฉะนั้นเหตุการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลใด ๆ เลยถึงปัจจุบัน ฉะนั้นถ้าเราสรุปนะคะเรื่องของ past simple tense ก็คือ past simple tense นะคะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และจบลงแล้วในอดีตนะคะ ซึ่งเหตุการณ์หรือการกระทำนั้นไม่ได้ส่งผลใด ๆ มาถึงชีวิตปัจจุบันของผู้พูดนะคะ นี่คือลักษณะความแตกต่างของการใช้ present perfect tense นะคะและ past simple tense ในการเล่าเรื่องราวนะคะ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ก็หวังว่านะคะวันนี้วิดีโอคลิปนี้นะคะจะทำให้ข้อสงสัยของหลาย ๆ คนนะคะมีความกระจ่างขึ้นนะคะ และสามารถใช้ tense ได้อย่างถูกต้อง อย่าลืมนะคะว่าการเรียนไวยากรณ์ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องท่องจำอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความเข้าใจและการฝึกฝนนะคะสำหรับวันนี้ ครูก็มีความรู้มาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยดูต่อกันนะคะ ว่าวันศุกร์หน้าคุณครูจะมีอะไรน่าสนใจมาให้ทุกคนอีกนะคะ Bye bye everyone. See you again next Friday. สวัสดีค่ะ.